คลิปนี้ขอให้ชื่อว่า อิสรภาพของโคนยางนาครับ เนื่องจากคลิปก่อนนะครับ ซึ่งมาถ่ายก็ตกใจเนาะและเศร้าใจที่ โคนต้นยางถูกก่อด้วยอิฐและเต็มไปด้วยปูนนะครับ ก็คลิปนี้โคนยางนาที่ถูกห่อหุ้มด้วยแท่งปูน ก็กลับสู่อิสรภาพอีกครั้งหนึ่งนะ ก็ดีใจสุดๆนะครับบ่นึกบ่ฝันว่าภาพที่เห็นจะเป็นอย่างนี้นะครับ คือมันโล่งนะครับ เหมือนกับสมัยที่เมื่อสมัย 40-50 ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งแต่ก่อนมันเป็นแค่ลานกว้างๆเนาะมัน ก็มีหญ้ามาคลุมอย่างนี้นะ คลิปนี้ก็ดูรากหรือว่าโคนต้นยางไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะลงเรื่องต้นไม้คือต้นยางทั้งหมดนะ แล้วก็ต่อไปน่าจะเป็นรูปของเจดีย์หลวงนะครับ ว่ามันมี สภาพปัจจุบันกับแต่ก่อนมันแตกต่างกันอย่างไรนะฮะ แล้วก็คลิปสุดท้ายน่าจะเป็นยักษ์คู่นะครับ ก็น่าจะค้างแหม3คลิปนะครับ คลิปนี้ก็ดูกันไปยาวๆก่อนนะครับ ถือว่าเป็นการเฉลิมฉลอง อิสรภาพของต้นยางร่วมกันนะครับ ก็ภาพนี้ก็คงจะเป็น ภาพที่แสดงความดีใจต่ออิสรภาพของโคนต้นยางนาครับ ซึ่งเขาว่ามีอายุมากกว่า 400 ปีนะครับ สภาพนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ โพรงตรงนี้แต่ก่อนมันกว้างนะครับ กว้างกว่านี้นะครับ แต่ตอนนี้มันก็น้อยลงไปน้อยคิดว่าต้นมันใหญ่ขึ้นนะครับ ก็บอกว่าตังในมันจะตายก่อนนะครับ เพราะว่ากิ่งยอดตังบนมันโดนตัดนะครับ ก็ดูไปช้าๆจะเห็นตาปุ่มของมันนะครับ ผมว่ามันงามนะ คลิปนี้สำหรับคนที่ฮักต้นไม้นะครับ สายบอนไซหรือว่าไม้ดัดนี่ชอบแน่ๆครับ ก็เป็นคลิปที่ผมดีใจที่สุดนะครับ ก็ควรจะอยู่ในสภาพนี้นะครับ สถาปัตยกรรมล้านนาก็จะโดดเด่นนะครับ ก็คือประกอบไปด้วยต้นไม้ต้นยางนะครับ แล้วก็ ช่อฉัตรที่มัน แสดงอยู่เป็นส่วนประกอบนะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่ปลื้มปิตินะครับ ต้นยางนาสู่อิสรภาพแล้วนะครับไม่ได้จองจำด้วยแท่งปูนอยู่ทั้งลุ่มนะครับ อันนี้ดูภาพก่อนหน้านี้นะครับ คลิปก่อนนะครับ มันดูอึดอัดนะครับ นั่นก็ครับ ถ้าเอาปูนออกช่องนั้นมันกว้างนะครับ วงที่กว้างๆนั้นก็คือเหมือนเอา ถังซีเมนต์ไปวางไว้นะครับ ผมว่ามันขวางทางเดินนะครับ ตอนนี้โล่งหมดเลยครับ เราสามารถที่จะเดินได้รอบนะครับ ระหว่างที่ยักษ์กุมภัณฑ์อยู่กับเสาอินทขิลมันกว้างนะครับ ก็ยางนาน่าจะมีอายุ ที่ดีขึ้นนะครับ ที่จริงยางนาในบริเวณวัดเจดีย์หลวงนี่มี3ต้นนะครับ คลิปหน้าจะมาอู้มันจบนะครับ คลิปนี้ดูยาวๆกันไปในเรื่องยางนาต้นนี้ ซึ่งผมถือว่าเป็นพระเอกนะครับ เป็นเพื่อนผมมาตั้งแต่สมัยที่เป็นละอ่อนนะครับ มาจนถึงบัดเดียวก็คิดถึงมันก็ไปหันภาพนี้ก็ดีใจนะ อันนี้เอาภาพมาซ้อนให้ดูนะครับ ระหว่างอันที่แล้วกับต้นนี้นะครับ ซึ่งมันห่างกันนักนะครับ มันโล่งนะครับ ตังลุ่มก็ปูด้วยหญ้านะครับ คิดว่าเอาปูนออกนะครับ ทำให้ เสาอินทขิลแล้วก็รูปประติมากรรมนั้นมันเด่นขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันต้องเป็นอย่างอี้นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ในท่ามกลางดงปูนนะครับ อันนี้มันอยู่ท่ามกลางหญ้าแล้วก็ทรายนะครับ ดูตาของไม้ครับ มันงามฮะ ดูดีๆมันเป็นศิลปะนะครับ มันเป็นความเก่าแก่ของเปิ้ลนะครับ ภาพนี้ก็ดูจาก ทางในออกไปนะครับ เห็นถนนอยู่ทางนอกนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คิดว่าเพิ่งทำนะครับ หญ้ามาเลเซียกำลังงามอยู่นะครับ เอาทรายมาปูนะครับ ถ้าอย่างอี้เปิ้นว่า มันเป็นแบบธรรมชาติเนาะคือฝนตกลงมามันก็จะซึมลงไปตั้งลุ่มนะครับ ต้นยางต้นไม้ก็จะได้กิน น้ำฝนนะครับ มันก็จะทำให้ฮากได้รับออกซิเจนนะครับมันก็จะมีอายุที่ดีขึ้นนะครับอันนี้ภาพพอไปทางหน้านะครับจะเห็นก็ครับ ทางด้านซ้ายมือคือฐานของ กุมภัณฑ์นะครับ ทางด้านขวามือคือ รูปปั้นนะครับของกษัตริย์นะครับแล้วก็ลึกไปทางในก็คือเสาอินทขิลนะครับ มันทำให้เปิดบริเวณนี้มันกว้างขึ้นนะครับ ทำให้มันโล่งนะครับ เราสามารถที่จะเดินไปโดยรอบได้นะครับ ทำให้เจดีย์ที่เห็นอยู่ไกลๆนะครับมันเห็นได้ชัดขึ้นนะครับ ก็คลิปนี้ก็ดูแค่นี้ก่อนนะครับกับคลิปหน้านี้จะให้ดูว่า มันเปลี่ยนไปแหมนักอยู่นะครับเรื่องที่น่าเป็นห่วงในวัดเจดีย์หลวงยังมีอยู่นักนะครับ เพราะว่าสิ่งก่อสร้างมันผมว่ามันสร้างขึ้นมาใหม่แล้วมันสูงล้ำนะครับ อันนี้ให้ดูรอบๆด้านนะครับ เห็นว่า ฮากมันงามนะครับเขาเอาบะเป้าซับมาเป็น ปุ๋ยอยู่ตรงลุ่มนะครับบะเป้าซับนี่มันเป็นปุ๋ยที่ดีอย่างหนึ่งของต้นไม้นะครับให้ดูฮากนะครับ เห็นปุ่มเห็นตาเปิ้ลนะครับมันสวยงามนะครับ สายบอนไซก็นึกถึงภาพนี้ก็อยากได้ไปไว้ในกระถางนะต้นไม้ คือการทำบอนไซก็คือการย่อต้นไม้ขนาดใหญ่ลงไปอยู่ในกระถางนะครับ ภาพนี้จะเห็นว่ามันมีแผลของเปิ้ลอยู่นะครับคิดว่าเกิดจากการอาจจะใช้รถแมคโครขุดนะครับอาจจะไปโดนพ่องนะครับ เป็นภาพที่สวยงามแล้วก็ปลื้มปิติมากนะครับขอแสดงความดีใจกับต้นยางต้นนี้นะครับ คิดว่าเปิ้ลจะมีอายุแหมเมินอยู่นะครับเฮาตายไปมันยังจะอยู่ ฮากนี้ยังอยู่นะครับฮากที่ยื่นออกมานี้นะ ก็อายุผมว่ามันหลายสิบปีแล้วนะฮากหมู่นี้แต่ก่อนเป็นอ่อนก็มานั่งเล่นแถวนี้ครับ เล่นฮากอย่างหมู่นี้ เป็นแผลนะครับให้ดูให้ดีนะครับที่วงไว้นะครับมันมีแผลอยู่นะ คิดว่าอันนี้ต้องทายาเป็นห้องยาฆ่าเชื้อนะหรือว่า ยารักษาซากนะครับบางทีมันปวกกิน ลองนึกดูว่าถ้าเราแบบเอาออกจากดินที่กองไว้นะครับคิดว่า ปวกจะต้องขึ้นมากินไม้ที่ตายนี้แน่นอนนะครับอาจจะเจาะเข้าไปทางในต้นไม้นะครับที่ไม้ตายนะครับ จะทำให้ต้นยางเป็นโพรงทางในนะครับ ทีนี้ก็คือเฮาบะหันทางในเนาะ ปวกเข้ากินทางในต้นไม้ล้มตายแน่นอนครับ กำลังจะทำคลิปเรื่องภพทั้ง3เนาะเทวดาอาจจะมีแต่ก็ได้นะครับ <laughs> เพื่อนอาจจะได้ยินเสียงที่เขาอู้เนาะว่าต้นยางจะตายเนอะพอมาพอเห็นเตือนเนี่ยโอ้ โล่งโจ้งเลยว่ะก็ดีใจขนาดครับ ดูความเก่าแก่นะครับของต้นยางนะครับเปิ้นมีอายุเป็น400กว่าปีนะครับ เห็นข่าวบอกว่า400ปีเนาะถามคนเฒ่าในวัดนั้นเปิ้นว่าข้อ400ปีก็น้อยหรอกเพราะว่ามันมีหลายเจ้นคนแล้วนะครับ อันนี้ดู นะตามธรรมชาติถ้าเปลือกมันหลุดไปเปิ้นจะสร้างทางในขึ้นมาแทนนะ แต่ว่าถ้าบ่ได้รับอาหารที่สมบูรณ์นี่ ยางมันก็จะเหมือนกับคนเขาโดนขังคอกอ่ะคือมันจะเศร้าเนาะมันจะบ่อยากขยายแล้วเนาะเพราะว่าโดนเทซีเมนต์ทับไปขนาดนั้นนะ มันก็สร้างเปลือกทางในดันทางนอกขึ้นมาติกๆนะ อันนี้เป็นโพรงตังลุ่มนะครับที่ผมคิดว่ามันอาจจะตายในนะครับทางในมันแกนกลางอาจจะตายนะเข้าไปดูดีๆนะ เป็นโพรงลึกนะครับโพรงเห็นด้านหนึ่งนะอันนี้ขยายให้ดูใกล้ๆนะคิดว่าทางในอาจ จะตายนะครับแต่ส่วนนอกนั้นจะอยู่นะครับ ถ้าหากเปิ้นได้หากออกซิเจนดีเปิ้นว่ามัน หากมันจะสมบูรณ์เนาะมันจะสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีเนาะมันจะสร้างเปลือกนอกขึ้นมาหนาติกๆนะสร้างเนื้อขึ้นมาส่วนหนึ่งนะครับ ก็ครับมันเกิดจากแผลผมคิดว่าอาจจะรถแมคโครมาบุบปูนซีเมนต์เนาะอาจจะมาโดนอยู่ตอนนี้บะเมินมันก็จะรักษาเนื้อไม้ได้นะครับมันก็จะสร้างฮากขึ้นมาหุ้มต่อนะครับ คิดว่าจะอยู่ได้นะครับถ้าทายากันเชื้อราเข้าไปนะครับ อันนี้ลองพอขึ้นไปทางบนนะครับภาพนี้งามกว่าครับภาพไหนที่ผมค้างไว้นี่คือดูแล้วมันงามเนาะ คนที่บ้าหวยบดีดูเป็นตัวเลขเนอะ <laughs> บางคนมาพอเป็นตัวเลขนะเนี่ยบางคนก็มาพอเป็นรูปนั้นรูปนี้เนาะคิดว่าไผ่คงเบาแป้งมาทาเนาะคนคงห้ามเนาะเพราะว่านี้เป็น วัดเนาะ วัดเจดีย์หลวงเปิ้นว่ามันเป็นอารามหลวงของเชียงใหม่สมัยก่อนเนาะ ของล้านนาสมัยก่อนเนาะเปิ้นว่าเป็นอารามหลวงเนาะ ผมว่าจะทำอยู่ 2-3 คลิปเนาะในวัดเจดีย์หลวงเนาะ ต้นไม้นี่จะทำเห็นคลิปหนึ่งนะครับคลิปหน้านะครับจะรวมมาต้นยาง3ต้นไว้นะครับแล้วก็ต้นไม้ที่สำคัญนะครับ คลิปหน้าเราจะไปดูต้นอื่นพ่องนะครับบางต้นนี่อาการสาหัสยิ่งกว่านี้นะครับ โดนตัดไปครึ่งซีกนะครับ คลิปนี้ผมตั้งใจทำ21 22นาทีครับจะอู้มันเมิน ก็อยู่เป็นกู้กันไปจนจบคลิปครับ ภาพนี้นี่สุดอลังการครับดูตาไม้ตัวนี้เป็นธรรมชาติของเปิ้ลเนาะถ้าเปิ้ลมีแผลมีอย่างมันก็จะสร้างตาสร้างเปลือกขึ้นมาห่อหุ้มตรงนั้นเนาะ คือมันอยู่ที่ระบบรากนะครับต้นไม้ถ้ารากดีอาหารดีเปิ้ลบ่กลัวนะครับเปิ้ลจะสู้ได้เนาะก็เหมือนคนเฮานี่แหละ ถ้าอาหารดี นะ เฮาก็จะแข็งแรงเนาะมันสามารถสร้างภูมิคุ้มกันโรคได้ดีนะครับ คือเม็ดเลือดขาวแข็งแรงร่างกายเขาก็แข็งแรงนะครับ ต้นไม้ก็เหมือนกัน ถ้าไปหล่อปูนซีเมนต์ทับหรือว่าสร้างถนนผ่านนะรากเปิ้นได้รับความกระทบกระเทือนเนี่ย ต้นไม้มันจะบ่ม่วนละมันผิดธรรมชาติเนาะ ระบบรากมันก็จะเสียนะ อันนี้เห็นแผลอยู่นะครับเห็นแผลเห็นห้อยตัดอยู่แต่คิดว่าเขาคงจะทา น้ำยากันเชื้อราแล้วนะครับอันนี้ภาพด้านนี้ก็งามนะครับ ตาตรงนี้งามมากนะครับ คลิปนี้เป็นกู้กันไปเมินๆนะครับผมตั้งใจทำนะครับ ยางต้นนี้มันผูกพันกับผมมาตั้งแต่ม.1 ม.2 ที่ไปหันแล้วนะครับ คือเป็นละออนบ้านนอกเนาะเอาแต่มาอยู่แถวนี้เนาะ มาเล่นแถวต้นยางเนี่ย เห็นก็ครับยางเปิ้นน่าจะออกมาตรงนั้นเนาะถ้าเกิดแผลนะครับ ขี้ยางน่าจะออกตรงนั้นนะตรงแผลตรงนั้น คิดว่าน่าจะตุ๊บไปบ่เมินเนาะเพราะผมทำคลิปไปจำได้ว่าบ่เมินตัวไหนนี่คลิปแรกนะ พอมาเตื้อมันโล่งโจ้งอย่างอี้นี่โอ้ตกใจแล้วครับ ตกใจแบบบ่ได้เสียใจนะตกใจแบบดีใจอ่ะแบบปลื้มปิติเนาะ จะเห็นว่าความเชื่อของคนไทยเนาะ ที่จริงเปิ้นทำไม้ค้ำเนาะส่วนมากเปิ้นจะไปค้ำต้นโพเนาะ เห็นก็เอามาค้ำต้นยาง <laughs> ภาพนี้พอจินตนาการเป็นอย่างไรครับ จินตนาการไปต่างๆนานาเนาะแล้วแต่นะ แล้วแต่คนเรียนศิลปะก็จะดูเป็นรูปนั้นรูปนี้เนาะ คนบ้าหวยก็จะมองเป็นตัวเลข <laughs> 400 กว่าปีดูความเก่าแก่ของเปิ้ลนะ ภาพแต่ละภาพบ่ซ้ำกันนะครับ อันนี้ผมจะสไลด์ไปนะ อันนี้มองจากด้านถนนนะครับ ด้านทางขวามือก็คือเสาอินทขิลนะครับ ด้านทางซ้ายมือก็คือยักษ์กุมภัณฑ์นะครับ ตอนนี้เดินได้รอบสบายแล้วนะครับ เดินได้อย่างสบายใจครับ มีข้อดีก็คือ ข้อเสียก็อยู่ในห้านนะครับ คือต้นหญ้านี่ จะต้องได้รับความเสียหายพ่องเนาะในช่วงเสาอินทขิลนะ แต่หญ้านี่มันฟื้นฟูได้เนาะ แต่ถ้าเอาไปเทซีเมนต์นี่ผมว่า สิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือยางต้นนี้แหละครับก็เลือกเอาเนาะ จะอนุรักษ์ต้นยางหรือว่ากลัวหญ้าตายนะครับหญ้านี่มันฟื้นตัวได้ง่ายนะ ดูไปเมินๆครับ ผมคิดว่าคนชอบต้นไม้เนาะก็พอได้เป็นวันๆน่ะที่ปลูกต้นไม้อ่ะคนบ่ชอบก็คือบ่ชอบนะ แต่ผมชอบนะ ก็เหมือนคนเลี้ยงป่านั่นแหละ นั่งดูตู้ป่าได้อย่างใดเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนาะผมก็ชอบดูนะ ต้นไม้นี่ผมอยู่ได้เป็นครึ่งวันน่ะ ถ้าผมอยู่กับมันน่ะ ผมปลูกบอนไซปลูกต้นไม้ตอนต้นไม้เนาะผมอยู่ได้เนาะ เป็นละอ่อนผมก็อยู่ผูกพันกับต้นนี้แหละ ถ้าเปรียบต้นนี้เหมือนหมอนขี้งาของละอ่อนก็ว่าได้คือมันติดเนาะมันชอบ รู้สึกว่าเอาผูกพันกับต้นยางต้นนี้นะ ต้นยางมี3ต้นเนาะมีหลังคานเรียนแล้วก็ข้างเจดีย์เนาะแล้วก็หน้าวัดเนาะ ต้นนี้จะเด่นเหลือเปิ้ลแล้วก็ใหญ่เหลือเปิ้ลนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสรุปต้นยาง3ต้นให้ดูนะครับ เห็นไหมครับรูปประติมากรรมมันจะเด่นเนาะถ้าอยู่ในสภาพนี้เนาะ เห็นภาพนี้นึกถึงประเทศญี่ปุ่นเนาะเพื่อจะอนุรักษ์แบบนี้ครับเพื่อจะเน้นพื้นที่หรือว่า landscape นะครับหรือว่าคือมีพื้นที่กว้างๆนะครับ ก็ที่จริงมันมาดูครั้งนี้ผมว่ามันดีเนาะ คือพอไปมันโล่งนะครับการบูชาเสาอินทขิลก็มามัดตั้งนอกก็ได้นะครับเพิ่นก็เอาผ้ามามัดตั้งนอก นะครับ คือจำลองไว้ตั้งนอกนะ ความเชื่อก็คนที่เชื่อก็ทำไปนะครับการอนุรักษ์ต้นไม้ สภาพแวดล้อมของวัดก็ควรจะมีทิศทางที่แน่ชัดนะครับว่า เราจะอนุรักษ์อย่างไว้พ่องนะครับ โรงเรียนปริยัติธรรมควรจะขยายแหมก่อนนะครับซึ่งมันขยายไปเยอะจากสมัยแต่ก่อนมากนะครับ ผมว่ามัน คิดให้ดีนะเพราะว่าน่าจะอนุรักษ์ว่าเป็นวัดที่เก่าแก่เนาะ อนุรักษ์เสาอินทขิล1เสาอินทขิล2ต้นไม้ใหญ่คือยาง3คือวิหารเนี่ย4คือเจดีย์หลวงเนี่ยครับมันต้องอยู่ กุฏิอาคารสมัยใหม่ก็สร้างขึ้นมาเยอะนะครับพระเณรก็เยอะกว่าสมัยแต่ก่อนนะครับสมัยหลวงพ่ออยู่จะเน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณนะครับ เพราะว่าพื้นที่ของวัดมันมีเต้าเดิมนะครับ แต่ว่าเราไปสร้างตึกใหญ่ๆที่สำหรับเรียนเนี่ยขึ้นมาสูงเนี่ยมันจะบังทิวทัศน์นะ คลิปหน้าจะมาดูต้นมะขามต้นนี้นะที่เห็นอยู่ด้านซ้ายมือเนี่ย ตอนนี้ก็ยังอยู่ครับแต่ว่ามันโดนตัดกิ่งไปนิดนึงแต่ว่าต้นมะขามอยู่ได้เนาะ ต้นยางนี้อยู่ได้เนาะ แต่ต้นยางที่อยู่หลังอาคารเรียนตึกวิทยาภรณ์นี่ ชำรุดไปเยอะนะ เห็นไหมครับเจดีย์วิหารต้นยาง คือเอกลักษณ์ของวัดเจดีย์หลวงวรวิหารนะ สี่อย่างนี้มันต้องอยู่ด้วยกันนะครับคือต้นยางเสาอินทขิลวิหารแล้วก็เจดีย์นะครับคือความเป็นวัดเจดีย์หลวงนะครับ ต้นยางต้นนี้น่าเป็นห่วงนะครับอยู่หลังตึกวิทยาภรณ์นะเหลือครึ่งเดียวนะครับคลิปหน้าจะมาดูกันชัดๆนะครับ อันนี้เปิ้นห้องบรรณะข้าวเย็นนะครับ ซึ่งมันปลูกก่อนที่ผมจะมาเรียนตรงนี้อีกนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่นะครับ แต่ไม่ได้รับการดูแลนะครับมันตายไปครึ่งซีกนะครับมันก็ครับ เหลือแต่นอมันน้อยหนึ่งนะครับ ต้นนี้ถ้ายังจะอนุรักษ์ไว้ก็ยังได้อยู่นะครับเพราะว่าแต่ก่อนมันเป็นยาของทุกเจ้าเนาะเปิดห้องบรรณะข้าวเย็นเนาะสมัยผมเป็นละอ่อนถ้าหิวก็มาหากินแถวนี้นะครับ เก็บกินก็อิ่มนะ เห็นก็ครับต้นยางกับช่อชัดใบละกานะครับ เจดีย์หลวงนะครับ มองไปก็ยังเห็นต้นยางอยู่นะครับ โอเคครับคลิปนี้ลากันแค่นี้ก่อนครับคลิปหน้ามาอู้เรื่องต้นยางต่อนะครับแล้วก็ จะพยายามทำเรื่องของภพทั้ง3ให้จบนะครับ ก็เอาไปเป็นเรื่องเป็นเรื่องนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับลากันไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ